สวัสดีครับมาพบกับช่องนาภู channel อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวคำผานจะพามากินซอยจุพี่น้องมื้อนี้ ซอยจุ๊ มี30กีบแล้วก็ บักพร้าวนี่พี่น้องหรือว่าเสือฮ้องไห้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีไข่ลังแล้วมีตับ ผักแกล้มก็จะมี ใบชะพูหรือว่าผักอีเดินเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ผักกาดขาวคือเก่าเนาะพี่น้อง มีมะนะ2ลูกพี่น้องเลย แจ่วเพียขมๆเลยพี่น้องเอ้ยแจ่วเพียแจ่วบีเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้บ่าวคำผานนี่เด้อพี่น้องเอ้ย มาหากับข้าวน้ำมากินกับบ่าวคำผานเด้อพี่น้องบาดนี้ ข้าวพี่น้องเอาไว้อยู่พี่ลืมเอาติบข้าวมา มาพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวคำผานเด้อบาดนี้ บ่ได้กินโนดนะพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา โอ้ห่อนเอาอินพี่น้องเอ้ย เอาใส่ข้อนะพี่น้องเอ้ย นี่ เพิ่งแบบ เริ่มมากวนกับพี่น้องเลย กินไปได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเหงื่อบาคำผานพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อน สดตกจังสะใจครับพี่น้อง เนื้อนมดีพี่น้องเลย หอม แจ่วนี่ก็เผ็ดพี่น้องเลย ตับมาพี่น้องเลย ตับ ฮ้อนเอาคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตับแล้วก็ไข่ล้าง30จีบ เสือฮ้องไห้พี่น้อง เนี่ยครับนี่พี่น้อง เผ็ดบักอย่างคักเลยพี่น้องเลย พริกขั่วพริกป่นเผ็ดคักพี่น้องเลย บินไปบินมาแล้วก็ขี้คร้านบินตอมเองเนาะพี่น้องเนาะ ไข่หลังพี่น้อง ใส่ซ้ำไปเลย พริกเผ็ดเผ็ด เผ็ดแห้งพี่น้องเลย บ่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะ คำสุดท้ายพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้อง สมกับว่าได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย กะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามารับชมในช่องนาภู channel ว่าสิในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวคำผาน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้บ่าวคำผานเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวคำผานก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ